แบบเพียบพร้อม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตามคาดเลยก็เป็นอะไรที่เราติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ
เป็นไงบ้างครับปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ปีหน้าของเรานะคะ Broken of Love ก็จะได้ launch ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ต้นปีเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องรออีก
ก็ประมาณต้นปีค่ะ ช่วง เดือนน่าจะเดือน3เดือน4ให้ได้ชมกันค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ใน process การตัดต่อ
เตรียมงานค่ะ เตรียมงาน
อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลยบริษัทเราเองเลยก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้
ใช่อะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารด้วย
เป็นผู้บริหารเองมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันจะต้องแบบจัดแจงทุกอย่าง
ใช่อ่ะ โห มันเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> แบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า พอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วย เราต้องทำเองทุก process ต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุก process ที่เราจัดเตรียมมันก็เลย ต้องหนักนิดนึงค่ะ แต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่
แล้วมันกดดันไหมคะเอาจริง
จริงๆ ฝ้ายไม่ได้กดดันนะ ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายมีทีมงานคุณภาพ แล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จฝ้ายเลยรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้กดดันฝ้ายแค่ทำตัวเอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงาน แต่ละ section ต่างกัน แต่ว่าบุคคลรอบข้างฝ้ายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน
แล้วกว่าจะฟอร์มทีมแบบหาทีมงานคุณภาพมาได้นี่ยากไหมฝ้าย
ยากไหมหรอ ยากเหมือนกันนะคะ ยากเหมือนกันค่ะ ก็กว่าจะรวมทีมก็เฟ้นหาอยู่นาน แต่ว่าก็อย่างที่ฝ้ายบอกว่า
ไม่เกี่ยว
โอเคไม่เกี่ยวกับเราไป
ไม่เกี่ยวกับเรา Thank you so much.
เอาไม่เกี่ยวกับเรา
Thank you
Thank you. Hello you.
อ่ะต่อจากฝ้ายเป็นไงลูก
ค่ะก็พูดถึงไหนแล้วนะคะ
ต่อเลย
<laughs> ยากยากทีมงานกว่าจะหามา
อ๋อ
ทีมงานทีมงาน
ก็เป็น แต่ด้วยความที่ ทีม production ทีมผู้กำกับทีมบท เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วฝ้ายก็เลย ได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทำให้ช่วยฝ้ายตรงนี้ได้ฝ้ายก็
อืม ไม่ได้ยิน
ดีใจมากค่ะ ดีใจอุ่นใจเลยที่มีทีมนี้ค่ะ
ในสังกัดตอนนี้คือบริษัทเรานี่มีนอกจากตัวเราเองแล้วมีเด็กๆ
มีใครบ้างละ
มันเฟ้นหามาได้แล้วใช่ป่ะ
ในสังกัดหรือยัง
เดี๋ยวจะบอกทีหลังเนี่ยจะแถลงข่าวทีเดียวนะคะ
อ๋อแสดงมีเปิดตัวเหรอ
ใช่ เดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวค่ะ
แสดง ว่าเราจะเปิดตัวคู่เราใน
เราจะเปิดในนี้ด้วย
วันไหนยังไงเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เราเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอดูว่าเอ๊ะใครจะมาเป็นเคมีคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เพราะตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่เรากำลังแบบ ชั่งใจ เพราะตอนนี้มี candidate แบบหลายคนมากๆค่ะ
อ๋อแต่ทุกคนก็คือเลือกเอง
เคาะมาแล้วแต่ว่าไม่มีเคาะเข้ารอบมาแล้ว
ยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนะเอาจริงๆแต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันตัดสินใจยากมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้น ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันองค์ประกอบของคู่ฝ้ายที่จะมาคู่เรามันจะต้องมีแบบไหนที่รู้สึกว่าเคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจ
เออ เออเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์
element มันต้องเป็นยังไง
จริงๆแล้วคนที่ ฝ้ายรู้สึกว่า จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบ เอาจริงๆต้องรักในงานแสดงเหมือนกันแล้วก็
อืม
มี character ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
นะทนุถนอมเหรอ
เดี๋ยว
แสดงว่ามันต้องมีคนโดน
เขินเองเหรอ
อย่าเขิน
ใจ
เขินเอง
สิ
หรือเปล่ามันถึงไม่อาการ
เหรอ
ยังไม่ได้ประกาศเลยเป็นใคร
แบบเนี้ย
เขินแล้ว
เขินแล้ว
ว้าย
หรือ
ภาพในหัวกำลังลอยมา
ว่าฝ้ายมีในใจแล้วเลยสามารถพูดปุ๊บหน้าเขาลอยมา
ไม่ไม่มี
เออหน้าลอยมา
หนูยิ้มไปพูดไปอะค่ะ
หูร้อนไปหมดแล้ว
เป็นหน้าใหม่หน้าเก่า
หน้าใหม่หรือหน้าเก่า
พี่รู้จักไหม
ทุกคนน่าจะ
เออ
รู้จักอยู่แล้ว
อุ้ย ทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่า
แต่ต้องเคยแต่ว่าผ่านงานมาในวงการมาแล้ว
เออ พี่เคยเห็นไหม
มีชื่อมีชื่อ
ไม่เห็นหน้าแล้วอ่อไหมเห็นหน้าแล้วอ่อไหม
อักษรย่อ
เราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะ
ไม่อย่างนั้นฝ้ายช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มันถึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยพอมองปุ๊บแล้วมันเซนส์เรามัน
ด้วยความที่ตอนนี้มันมีแคนดิเดตหลายคนเราไม่สามารถเจาะจงได้
อ่า อ่า
อ่า
ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
รู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไฟจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ปิดไม่กักอะไรเลยแต่ตอนนี้แบบ
อ่า แต่คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยมันใหม่หรือเก่า
อะไรนะคะ
คนที่ทำให้เราเขินเนี่ยใหม่หรือเก่า
เขินเพราะว่าไฟจะตอบไม่ถูกแล้วไฟจะหลุดตอนเนี้ย
ปีหน้าเหรอปีหน้ารู้ต้นปี
ปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะอะไรนะคะ
แสดงว่าฝ้ายก็อยู่โพเดิมใช่ไหม
โพเดิม
ไฟอยู่โพเดิมหรือเปล่านะ
อ่า
อยาก
จะหวานหรอ
โพเดิม
จะลองไหมล่ะ
โพเดิมโพเดิม
ยังไง
เอาจริงๆเวลาพี่ๆถามหนูนะหนูรู้สึกว่า หนูประมาทได้เลยนะเพราะว่าแต่ละคำถามมาจึ้งมากแล้วหนูไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
ถามปกติเลย
อันนี้มันถึงกระบวนการไหนแล้วที่จะเคาะว่า เขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการสรรหาตรงไหนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเดินหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเดี๋ยวได้ทราบ <laughs> เดี๋ยวได้ทราบ
เออ อ่ะ
แสดงว่าเรามีเรื่องเตรียมไว้แล้ว
อ่ะโอเค มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามเลย
เฮ้ยไป
ฝ้ายต้องใช่ครับ พอเรามีคู่ใหม่แล้วว่าเราต้องทำใจหรือเตรียม
ขอจับมือหน่อย
เออ
มันเย็น
อุ้ย
เออ มือเย็นเหรอ
เหงื่อออก
ไม่แต่ในมือคือยัดแบงค์นะห้าม
ห้ามถามแล้วนี่
เหรอ
ไม่ได้ยัดกูถามได้ฝ้ายคะพอเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับกระแสที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
feedback
เอาจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้แบบ ให้ balance ที่สุด
อืมอืมอืม
สำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไร แต่ที่แน่ๆคือ ฝ้ายตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็
อืมอืม
ที่เท่าที่เห็น feedback มาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะ support คู่ใหม่ด้วยนะคะก็
อืมอืมอืม
หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะ
อืมอืมมันกลัวกระแสตีกลับไหมกับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฝ้ายบอกว่าเรา move on แล้วอะ อยากอธิบายยังไงให้เขาฟังยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฝ้ายว่าให้ฝ้ายมีคู่ใหม่สักที
เอออวยพรเราอีก
<laughs> แบบมันนานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพลแต่ละโพลออกมาทุกคนมีคู่หมดเลย
อ่าอ่าอ่า
เอออ่าอ่า
มีฝ้ายอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาก็แบบเริ่มสงสารแล้ว
หรือซันนี่ก็จะเปลี่ยนโปรมาเหรอ
จากการ move on กลายเป็นแบบ เริ่มสงสารฝ้ายแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบ
อ่าอ่า
มีสักทีเฮ้อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้จับเขาคุยกับซันนี่ไหม
หรือว่าซันนี่เปลี่ยนโพล
ไม่ซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วซันนี่ก็สงสารแบบนี้แล้วค่ะ
แสดงว่าการที่เราออกมาแถลงข่าวครั้งที่แล้วคือเรา move on ตามที่เราเคยพูดไว้แล้ว
จริงๆแล้วก็เราก็ ต่างคนต่างทำงานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้า ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่าค่ะก็
อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของแต่ละคนที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปค่ะรวมถึงตัวเราเองด้วย
อืมอืม อืมอืม วันนั้นฝ้ายได้ดูที่เขาสัมภาษณ์ไหมครับที่เขามา แถลงข่าวที่ไข่ที่ฝ้ายเรื่องนักจิตเขาบอกว่าที่ไหนๆเขาก็ทำกันตรงนี้ฝ้ายมุมมองไงเพราะหลายคนติดตรงนี้
โต้กลับอ่ะ
หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วได้ไหม
อ่า
<laughs> หนูแค่รู้สึกว่ามันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วฝ้ายก็อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับ
อ่า
สิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเอง
อืม
รักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็น พี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยัง รู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละค่ะ
อืมแต่
ต่อกันไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้อง เป็นแบบไหนแค่ ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็ มันจะปีใหม่แล้วอ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกัน
อ่า แสดงว่าฝ้ายก็หวังดีแล้วก็ให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตคู่ของเรา
ใช่ค่ะก็เคยหวังดียังไงก็ยังคงหวังดีแบบนั้นก็ยังคงเป็น
อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่
อืมอืมอืม อาชีพเดียวกัน
ที่ยังอาชีพเดียวกันอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป หวังร้ายต่อกันก็ยังอวยพรแล้วก็ยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเอง
อย่างก่อนหน้านี้ฝ้ายบอกว่าฝ้ายจะฟ้องคอมเมนต์ ที่มาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่ามัน
อืม
ก็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก
ที่วันนั้นที่เราพูด
บางทีข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะบางทีแบบ พอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหายการที่แบบ การถูก report งานการถึงอะไรมันมีผลกับงานเราอะไรเงี้ย จริงๆแล้วฝ้ายค่อนข้างที่มั่นใจในตัวฝ้ายเองมากว่าฝ้ายอะลุ่มอล่วยมามากๆแล้ว แล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับฝ้ายหรือกระทบกับงานฝ้ายหรือบุคคลรอบข้างฝ้ายฝ้ายรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้วอะไรเงี้ย
มันมีผู้เข้ารอบไปบ้างอย่าง
ตอนนี้มี
ตอนนี้
มีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะมีผู้เข้ารอบไปบ้าง
เยอะไหมคะ
ผู้ที่เข้า
แล้ว
ฝ้าย
รอบหลังจากวันที่เราแถลงไปทำไมเขาถึงได้เข้ารอบเพราะว่า
อ๋ออันนั้นเป็นฝั่งแบบ inter fan ค่ะก็
อ่า
อ่า
ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการ
อ่า
อ๋อ
แต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดำเนินการค่ะ
หลักสิบไหมฝ้ายหรือว่า
อันนี้ ก็มีอยู่นะคะประมาณ
เออ
ก็เตรียมลุ้น
ในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันล้ำลุกล้ำเกินความ
บางทีบางอย่างอ่ะฝ้ายใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบ fake news ที่มันแบบใช่มันรู้สึกว่ามันลำบากในการทำงานมันลำบากในการใช้ชีวิต
คือปลุกปั่น
แบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบ ผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
อืม
แต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่า
ผ่านปล่อยผ่านอ่า
ก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผล สักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรเงี้ยใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่า
ก็เลยใช้กฎหมาย
ก็คือไม่รับกระเช้า
ไม่รับกระเช้าไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้ายด้วย
เงินสดล่ะคะรับเป็นเงินสดเหรอคะ
ก็ไปว่ากันในทางกฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้แค่รู้สึกว่า
ภาษา
บางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะเรามีจิตใจนะบุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็น
อ่า
toxic ในเรื่องแบบของเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนั้นที่เราพูดออกไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสม่ำเสมอ
ก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงบางคนก็มีขอโทษ
อืม
บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ย เอ้ยฟังความแบบ หลายๆด้านฟังหลายๆด้านอะไรเงี้ยเอาจริงๆเรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอะมองให้ว่าดีก็ดีอะมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีมันอยู่ที่มุมมองเพราะฉะนั้น
อ่าแล้วฝ้าย
ก็นั่นแหละค่ะ
รู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยรักมันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นหมายถึงว่าคนที่เขารักเราเขาแสดงพลังความรัก
เออเธอดูคอมเมนต์วันนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะคะแล้วก็ สำหรับ สำหรับแฟนคลับฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็น family ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้ชื่นชมแล้วก็เสพกันที่ผลงานมากกว่า แล้วก็ใครจะทำอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่า ก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกจะปีใหม่แล้ว
แสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใคร
ต้นปีเจอแน่นอน
เออ
แน่นอน
เออฝ้ายรู้ไหมว่าฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายเลิ่กลั่กมากเลยอ่ะ
มันยังไม่มีอักษรย่อสิคะ
อ้าวฝ้ายหน้าไม่เลิ่กลั่กอ่ะ
ไม่สอนยอก
อะไรนะคะ
มันมีในใจใช่ไหมหรือมีในหัวเสียงในหัวพูดว่าอะไร ฝ้ายมองใคร
ไป ไป
ฝ้ายสัมผัสได้
ไป เรียกพี่แจ็คมานะ
ไม่มีใครช่วยเลยค่ะป้าย
ฝ้ายแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้า เออ
ช่วยด้วย
ช่วยใคร
เอาฝ้ายฝากคู่เราฝากคู่ที่แบบเจอแน่
แน่พูดสิ
ฝ้ายเป็นนักแสดง1 2 3 action เออ
ปีหน้านะคะ Broken of Love นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วย แล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะ จะเชิญพี่ๆทุกคนแล้วก็จะได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะ
เมื่อไหร่
ได้สัมผัส วันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
เมื่อไหร่
พี่ต้องทำการบ้านก่อนไงว่าเขาเป็นใคร
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเร็วไปนะ ต้นปีได้รู้กันแน่นอนค่ะ อ๋อ ร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะก็ต้นปีเหมือนกัน
อ๋อ ว่า
ต้นปีเหมือนกัน จะเชิญนะคะพี่ๆนะคะ
โอเคจ้
พี่
ขอบคุณค่ะ
า
เอาพี่ขออีกประเด็นหนึ่งเนาะตอนนี้แบบว่า ไม่ตอนเนี้ยบอสเปิดโอกาสให้แบบ All Star กลับมาประกวดได้หลายคนก็จี้มาที่
All Star
มิสแกรนด์ออสตาร์
หมายถึง นางงาม
อ๋อ คนที่ได้ตำแหน่งไปแล้ว
มิสแก
comeback ได้เราติดหนึ่งในชื่อโพลที่แฟนๆเขาอยากให้กลับม
จริงเหรอ
อยากให้ comeback All Star นะ
า เออ เขาบอกคนที่สามารถไป go inter แล้วว่ากลับมาได้
เพราะว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะ
แต่ถ้าใจอยากกลับไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
เอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่จะประกวด All Star แล้วกันนะคะ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แขวนส้นสูงไปแล้ว แขวนไปแล้ว
จบปิดจบเออ
จบ
โอเค
ไป
อ่ะ
ตอนนี้นะลูก
ไปกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองโอเค
อ่ะไปขยับขนนกให้พี่หน่อยดูเออมาขยับตรงนี้เออพี่อยากเห็น
ก็แบมมันฝากอะแม่
ทำไมเนี่ย
เออ นี่ชนขนนกพี่เลย
ขยับขยับ
ไปไหน
เออ
รีบรีบรีบ
สบาย
ไปอย่าเพิ่งนะรอพี่ก่อน
อยากได้กูอีกแล้ว
ไปจ้า
กูโดนด่าอีกแล้ว
ไปไป